ฉูสละครับทางการวิลล่าเซ็นยืมดีซาซี่เสริมแกร่งแนวรับ สิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าทีมฟอร์มแกร่งจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษสัญญายืมตัวอักเซลดีซาซี่กองหลังของเชลซีทีมคู่แข่งร่วมลีกมาร่วมทัพจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้โดยทั้งสองสโมสรได้ประกาศเมื่อเช้าวันอังคารที่ผ่านมาโดยไม่ได้มีการเปิดเผยข้อตกลงใดๆของสัญญาแต่ทาง Sky Sport รายงานว่าแอสตันวิลล่าได้ตัวอักเซลดีซาซี่กองหลังของเชลซีมาร่วมทีมด้วยสัญญาแบบยืมตัวจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้โดยทางทีมสิงห์ผงาดจะจ่ายค่ายืมตัวราวๆ5ล้านปอนด์บวกกับการจ่ายค่าเหนื่อยของแข้งวัย 26 ปีรายนี้ด้วยสำหรับดีซาซี่ลงสนามให้กับเชลซีไปทั้งสิ้น 61 นัดนับตั้งแต่ย้ายมาจากแอสโมนาโกในปี 2023 ซึ่งดาวเตะรายนี้ติดทีมชาติฝรั่งเศสไปแล้ว 5 เกมด้วยกันนะครับทั้งนี้อักเซลดิซาซี่ที่เป็นแข้งรายที่ 3 ที่ทางแอสตันวิลล่ายืมตัวเข้ามาเสริมทัพในช่วงต